ขาเกี่ยวมันหัก เกี่ยวไม่ได้แล้วนะครับ มันเกี่ยวไม่ได้นะมันออกมาได้อย่างนี้นะครับ เป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเคยเจอเดี๋ยววันนี้ช่างโห้ก็จะลองมาหาวิธีการซ่อมให้มันกลับมาใช้ได้ เกือบเหมือนเดิมกันดูนะครับ ตามช่างโห้มาเลยด้วยการปลดล็อกตรงนี้นะฮะนี่ปลดล็อกตรงนี้พอดี นี่
การขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์
นะกับตัดสายไฟออกนี่ตัดสายไฟนะครับ นี่ ตัดเลยนะครับแล้วก็ ขันน็อตข้างใต้เนี่ยมีน็อตตัวหนึ่งขันน็อตเสามันเนี่ยนะครับ
คนขายอยู่ตรงปาก
เนี่ยครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเอาอันนี้ออกมานะรูดอันนี้ออกมาเอาออกมา นี่ออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็มาค่อยหาวิธีกัน ปกติมันจะใส่อยู่อย่างนี้ แล้วเราก็มาหาวิธีกันว่าจะทำไงให้ตัวนี้มันยึดอยู่นะตอนนี้มันหลุด หลังจากขาตรงนี้มันหัก ตรงนี้มันหักไปไหมครับมันไม่เหมือนข้างนี้นะครับ ข้างนี้มันอยู่ข้างนี้มันหักว่าเราจะทำขาเลียนแบบขึ้นมาได้ไหมแบบนี้ ทำขาเลียนแบบ มาตัวนี้นะครับ โจทย์ ของการทำขาก็คือข้างในตรงนี้ นะฮะรอบในทั้งนี้ทั้งหมดนี้เลยนะครับต้องเท่าเดิมนะฮะ ต้องเท่าเดิมเพราะว่ามันจะต้องสวมอยู่กับเจ้าคออันนี้นะฮะเพราะนั้นต้องเหมือนเดิมทุกอย่างนะรอบในบริเวณภายในต้องเหมือนเดิมนะฮะ เราจะทำยังไงให้ข้างนอกมันกลายเป็นขาแบบนี้ได้นะครับ ใช้ท่อเอสลอน มาตัดเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะ เอาให้ชนสุดตรงนี้เลยครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราตัดให้ความยาวมันเท่านี้เลยนะเท่าเขี้ยวเดิมของมันเลยนะครับ มันจะได้มาเป็นแบบนี้ วัดแล้วมันจะได้ระยะแบบนี้นะครับนี่นะอย่างนี้ ครับเดี๋ยวเราจะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดขาเดิมมันออกนะฮะเราจะตัดขาเดิมมันออกเนี่ยขาเนี้ยนะครับ เราทำให้แน่ใจก่อนนะครับว่าระยะได้นะฮะแล้วก็ตัด
ใส่ใจ เพื่อที
แล้วเดี๋ยวผมจะบอกครับว่าทำไมผมต้องตัดครับ ผมตัดเพื่อให้ว่าอันนี้มันเด้งได้ เดี๋ยวเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับพอไปถึงตรงเขี้ยวอันนี้มันจะเด้งหลบแล้วก็เด้งกลับมาได้ใช่ไหมครับถ้ามันมีขาเดิมอยู่มันจะเด้งไม่ได้ นะครับผมจะตัดออก ครับอย่างนี้ให้มันเป็นขาใหม่แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้กาวร้อนติดให้แน่นเลยนะครับ วิธีติดให้แน่นนะฮะเราก็ใช้ทิชชู่รองลงไปก่อนนะครับ เอาทิชชู่รองลงไปก่อนนะครับแล้วก็นี่ติด ทิชชู่เนี่ยมันจะช่วยปิดช่องว่างครับ ในขณะที่ในช่วงแถวๆที่ตรงไหนมันไม่สนิททิชชู่มันจะเข้าไปทดแทน ทำให้มันแนบกันนะครับ นะ แล้วก็หยอดกาว อีกข้างหนึ่งมันยังเหลืออีกข้างหนึ่งที่หักก็ทำแบบเดียวกันนะครับ นะครับได้แล้วนะฮะนี้แน่นแล้ว ข้างนึงแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะฮะ พับมานะครับให้ยาวนะครับพับมา ให้ยาวเท่าเขี้ยวเดิมมันเนี่ยนะฮะเขี้ยวมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ให้มันยาวเท่าๆกันครับ เดี๋ยวตัด แต่ง ได้แล้วแล้วก็มาหักขานี้ออกหักขาทิ้งไปนะ ครับหักทิ้งไป นะครับ ก็ได้ตามโจทย์ที่เราตั้งไว้นะฮะข้างในก็จะเท่าเดิมเห็นไหมครับส่วนข้างนอกแน่นอนฮะมันยื่นออกมาเยอะมันทำให้เวลาที่เรากดเนี่ยบางทีกดยากนะครับผมถึงเราต้องตัดตรงนี้ออกครับตัดตรงนี้ออกเพื่อให้มันเด้งนะเวลาที่เราใส่เข้าไปนะฮะมันไปถึงตรงเขี้ยวปุ๊บมันจะเด้งหลบนะจะเด้งหลบ เด้งหลบได้นะฮะแล้วก็ล็อกแกล็กเลยนะครับนะครับค่อยๆใส่เข้าไป เป็นอย่างที่เราคิดไว้เปล่าครับ ดูแล้วมันติด เข้าไปเกี่ยวไหมครับเนี่ย ตอนนี้ข้างของเราที่ทำใหม่ติดแน่นแล้วนะเหลือแต่ข้างของเก่านะ
การขายไข่ในบางปรากฏ โปรดกดไลค์ให้หน่อย
ครับก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับ เขี้ยวก็ไปล็อกกับเขี้ยวสนิทเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวเราลองใส่คอกันดูว่า ใส่คอไปแล้วมันจะอยู่อย่างที่เราฝันไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับมันจะไปใส่อยู่แบบนี้นะฮะด้านในนะครับใส่อยู่แบบนี้ด้านในนะครับนี่ แล้วมันก็จะล็อกอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่นะถอดไปก่อน
ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยๆปากซอยม้าเมิน ไข่สดป้ายสีแดงตรงงานตรงนั้นตรงข้ามซอยวัดใหญ่ เดินตรงเข้ามาข้างในกันได้เลย
นะครับถอดมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ
ไข่สดร้านเรานั้นเอามาจากฟาร์ม
ก็จำตอนถอดนะฮะ
ตามวันที่ไก่ไข่มาตอนไหน ก็ส่งมาให้เลย
ก็เรียบร้อยครับสำหรับเรื่องของคอก็คงจะเสร็จแล้วนะ นะครับเรื่องของคอ นะครับคงจะเสร็จแล้วเรื่องคอนะครับ
เรื่องไข่ไก่ไว้ใจแดงเท ตรวจเช็คให้จนมั่นใจ สดใหม่ไว้ใจเขาได้ คัดไซส์ด้วยใจทุกฟอง ไข่ไก่เขาดีร้านนี้แน่นอน ไม่สดทุกฟองได้ลองจะติดใจ หากนั่งรถมา
นะก็ย้ำ
ได้
เพราะว่ามาตรฐานเขาจะย้ำมาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สาย
อยู่ด้านซ้ายนั้น ไป
ครับก็ใส่เนี่ยไปนะครับ
ไข่ไม่สดทุกใบ
แล้วก็ย้ำนี่ครับอันนี้ก็
ใส่ใจเพื่อคุณ
ย้ำรูเล็กสุดเลยเนี่ย เรียบร้อยนะครับ สายไฟที่มีรอยบัดกรีมันจะแข็งนะฮะแล้วมันจะหักง่ายนะฮะ ฉะนั้นตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเขาจะ ไม่ บัดกรีสายไฟต่อสายไฟกันนะครับเขาจะใช้วิธีการย้ำนะครับหรือไม่ก็ต่อด้วย connector นะฮะ ครับอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่ มาอย่างนี้ก็ได้นี่ใส่มาอย่างนี้ ใส่มาอย่างนี้ก็ นี่ฮะ ร้อย นะครับเรียบร้อยนะปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ
การขายไข่ในบางปรากฏ
ปลอดภัยได้มาตรฐาน
โปรดกดไลค์ให้หน่อยนะ ผมขายอยู่ตรงปากซอย ร้านน้อยน้อยปากซอยมา
เสร็จเรียบร้อยนะครับคอนะ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ นะ เรียบร้อย ก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ไปดัดแปลงเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับนี่ผมก็คิดไปทำไปนะฮะตัวอื่นผมก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนี้นะครับผมก็ทำเปลี่ยนไปเรื่อยแต่วิธีไหนที่ผมดูแล้วเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผมก็จะเอามาทำคลิป เก็บไว้ดูกันเผื่อใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับหรือว่าใครยังไม่มีไอเดียก็ได้เก็บไอเดียไปใช้ครับ แล้ววันนี้ก็คงแค่นี้แหละฮะสวัสดีครับ